สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับหลวงตาบุญชื่น ได้เดินธุดงค์เท้าเปล่า ไม่รับปัจจัย รับเพียงน้ำดื่มเท่านั้น ก็มีผู้ศรัทธาเข้ามาคอมเมนต์นะครับ สาธุ เข้ามาชื่นชมในบารมีของท่านนะครับ เป็นจำนวนมาก บางคนก็ขอให้ช่วยแจ้งข่าวให้หน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ท่านเดินธุดงค์ถึงสถานที่ใดแล้ว เพื่อผ่านมายังจังหวัดของตนนะครับ จะได้เข้าไปกราบไหว้ ถวายน้ำดื่มทำบุญกับท่านนะครับ วันนี้ผมมีความคืบหน้ามาอัปเดตให้ทราบข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โดยวันนี้พักจำวัดที่วัดโพธาราม บ้านโพ หมู่หนึ่ง ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วันนี้ท่านได้เริ่มเดินธุดงค์นะครับ ตั้งแต่หน้าวัดทับไซ เดินไปตามถนนจันทบุรีสระแก้วนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังสระแก้ว เส้นทางการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ มีประชาชนชาวจันทบุรีนะครับ มารอกราบไหว้ ถวายน้ำดื่มเป็นจำนวนมาก มีพี่ๆตำรวจและอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย มาคอยดูแลท่านตลอดทั้งวัน จนถึงปลายทางที่หมายของวันนี้ คือวัดโพธาราม วันพรุ่งนี้คาดว่าหลวงตาบุญชื่น จะเดินธุดงค์เข้าสู่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สำหรับในวันรุ่งขึ้นนะครับ ท่านจะออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม ท่านใดที่มีความประสงค์จะตักบาตร ขอเชิญที่วัดโพธาราม บ้านโพ หมู่หนึ่ง ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือตีห้าครึ่งนะครับ อนุโมทนาสาธุกับชาวจันทบุรีด้วยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้กราบไหว้และถวายน้ำดื่มให้ท่านนะครับ สาธุ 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 หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย